หนูเป็นสัตว์ฟันแทะช่วงสุขภาพสัตว์น่ารู้กับ DEEMMI ค่ะ วันนี้มีจะพาทุกท่านมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านผู้ช่วยไขปัญหาสุขภาพและการเลี้ยงสัตว์ฟันแทะนะคะ เพื่อให้มีทุกบ้านเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปดูแลน้องๆได้อย่างถูกต้องนะคะ และมีช่องทางที่ใกล้ชิดกับคุณหมอง่ายๆ ตามนี้มาเลยค่ะ
น้องหนูแกสบี้เนี่ยถ้าเกิดพาไปนั่งรถบ่อยๆจะเป็นอะไรไหม
ถ้าเอาในแง่ เหมือนมนุษย์เราอะค่ะ ความทนต่อการ เคลื่อนที่มันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะหนูแกสบี้แฮมสเตอร์หรือสัตว์อื่นๆก็ตามเนี่ย
อืม
เวลานั่งรถนานๆมันก็จะมีอาการป่วยจากการมึนหัว ก็เหมือนคนเมารถอะค่ะ ก็เขาเรียกง่ายๆว่า motion sickness คือ นั่งไปแล้วเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ได้มีแสดงอาการอาเจียนออกมาแต่ถ้าเป็นมนุษย์เราเนี่ยนั่งแล้วคลื่นไส้คนขับเขย่า กลิ้งไปมาอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ตามก็จะแบบอยากจะอ้วกใช่ไหมอยากจะอาเจียนออกมาแต่พวกสัตว์พวกนี้ได้แต่ซึมหรือว่าแบบรู้สึกไม่สบายตัวก็แนะนำว่าไม่ได้อยากให้มีการเดินทางที่พาไปไกลๆอะค่ะชั่วโมงนึงถ้าเขาหลับได้ก็ดีบางทีครึ่งชั่วโมงก็มึนหัวแล้วสำหรับคนที่แบบ
เขาก็รู้สึก อ่า ค่ะ
เขา ปรับสภาพกับการเปลี่ยนแปลง ของการเคลื่อนที่ไม่ได้จริงๆเงี้ยค่ะ แต่เราให้ระวังแผนการเดินทางให้ดีอะค่ะ ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ถ้าไปไกลมาก10 ชั่วโมงเนี้ยฝากเลี้ยงเถอะค่ะ ก็จะสบายใจกว่าดูเรื่องอุณหภูมิในรถให้คงที่อย่าร้อนเกินไปนะคะเดินทางตอนกลางวันอากาศร้อนจัดก็ระวังพวกภาวะลมแดดภาวะลมแดดที่ทำให้มีอาการ
อืม
ของหลอดเลือดแตกหลอดเลือดฉีกขาดเมื่อรู้แล้วเราจึงวางแผนได้ดีจะได้ไม่มี ความเสียใจเกิดขึ้นเนาะค่ะ
อืม
โอ้เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยอะถ้าเกิดว่าไม่วางแผนแล้วพอน้องถึงจุดที่เป็นลมแดดไปแล้วอย่างเงี้ยจะกู้ก็ยากเลย
อ่ะ เศร้าเลย อืม
ใช่ใช่หรือว่าที่นั่งรถแล้วมึนหัวเงี้ยเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่นั่งรถ เรามีอาการมึนหัวก็จะเป็นอาการทางประสาท หลังจากที่นั่งรถไปอย่างเช่นวันนี้พาไปเที่ยวใช่ไหมกลับมาบ้านตอนไปเที่ยวแล้วกลับมากรุงเทพปกติดีอีก2
อืม
วันถัดมาหน้าสายเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คืออาการมัน
อืม
อืม
เกิดหลังจากที่เดินทางก็ได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ งั้นต้องเช็คดีๆอย่างเช่นกลับมาแล้วเขากินอาหารได้ไหม
ปกติไหม
ใช่ปกติไหมกินน้ำตามปกติไหมที่สำคัญ
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะในแกสบี้ใช่ไหมก็คือดูอุจจาระ อุจจาระเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพ
อืม
อึใหญ่ ยาวใหญ่ยาวจำนวนเท่าเดิมก็คือดี สั้นลงแฉะขึ้นรูปร่างผิดปกติปริมาณลดลงก็คือป่วยนะคะมีปัญหารบกวนระบบการย่อยอาหารก็ไม่ดีสำหรับหนูละก็ต้องรีบพาพบแพทย์
อืม อืม
โดยด่วนนะคะ
โหคำถามนี้
ได้อยู่จ้า ยาว
น่ากังวลจริงๆ <laughs> น่ากังวลจริงๆทำให้แบบว่าหลายๆท่านที่คิดว่าพาน้องกลับบ้านไปด้วยพาน้องไปเที่ยวด้วยอาจจะต้องคิดใหม่นะคะเมื่อฟังคำตอบจากคุณหมอแล้วอาจจะต้องเลือก
<laughs>
ในการเลือกแผนในการเดินทางที่ดีนะคะแล้วก็จะต้องระวังในเรื่องของโรคภัยในการเดินทางค่ะอย่างเช่นโรคลมแดดหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับระบบประสาทหลังการที่น้องได้นั่งรถเดินทางเป็นระยะเวลานานค่ะ
ค่ะ ใช่
ค่ะหวังว่ามีทุกบ้านจะได้รับประโยชน์สาระเต็มอิ่มและกลับไปดูแลน้องได้อย่างถูกต้องและอุ่นใจใกล้มือหมอกับดีมี่นะคะหากสนใจปรึกษาคุณหมอออนไลน์นะคะเกี่ยวกับการดูแลแกสบี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรืออาการของน้องๆนะคะสามารถทักไปที่เพจดีมี่ทางแอดมินจะช่วยติดต่อคุณหมอเพื่อพูดคุยอีกทีนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามความน่ารักจากเพจหนูเป็นสัตว์ฟันแทะหากไม่อยากพลาดสาระดีๆอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ